สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวงนะคะ วิดีโอนี้เป็นของชาวราศีมีนนะคะ ชาวราศีมีนในศาสตร์ไพ่พรหมญาณนะคะ คือคนที่เกิดเดือนมีนาคมนะคะ วันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคุณอยู่ราศีมีน ลัคนาราศีมีนนะคะ ไม่ว่าศาสตร์ใดๆ รับฟังรับชม แล้วก็รับพลังงานดีๆจากไพ่พรหมญาณนะคะ เราจะมาดูกันนะคะ การงาน การเงิน ความรักจะเป็นอย่างไรในปักแรกเดือนมิถุนายนนะคะ เราเริ่มจากการงานนะคะ ชาวราศีมีนนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ไพ่ใบแรกพระพรหมฤาษีนะคะ โอ้โห มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง <laughs> มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ การต่างประเทศโดดเด่น งานราชการโดดเด่นนะคะ ช่วงนี้คุณจะเป็นที่น่าเคารพนะคะ อืม จะออกแนวลักษณะเป็นคนที่มีเหตุมีผล เป็นคนที่แบบเป็นครูบาอาจารย์น่ะ อืม มีเซนส์ด้วยนะ ช่วงนี้ใช้เซนส์ของคุณให้เป็นประโยชน์นะคะ ไพ่ใบที่สองนะคะ ไพ่ใบที่สองนะคะ เอ่อ พระรามแผงสอนนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างนะคะ มีเกณฑ์เดินทางหรือศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นนะคะ อืม อะไรอะไรจะชัดเจนมากขึ้นนะคะ แล้วก็อยู่ในช่วงของการตัดสินใจนะคะ ไพ่ใบที่สามนางสีดานะคะ นางสีดาคือคนที่ เอ่อ มีความคิด มีความคุ้นคิดนะคะ อืม บางคนเนี่ยอาจจะแบบ เออ เอาไงดีตัดสินใจไม่ได้จะอยู่หรือจะไป อืม ประมาณนี้นะคะ เอ่อ ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ ใต้สำรับนะคะ พญาครุฑกับนางกากีนะคะ คุณจะมีผู้ใหญ่ ช่วงนี้มีแม่ ช่วงนี้มีเมตตามหานิยมนะคะ จะมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนหรือผลักดันคุณอยู่เบื้องหลัง หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาอุ้มชูอบอุ้มเลยทีเดียวนะคะ การเดินทางโดดเด่นมากนะ อืม ถ้าอยู่นิ่งๆไม่ดีนะ เออ รู้สึกว่าเดือนมิถุนายนปักแรกเนี่ย แนะนำให้ออกเดินทางนะคะ แล้วจะดี อืม บางครั้งบางทีคุณก็รู้สึกเหมือนแบบ เอายังไงดีอ่ะ การจะออกจาก safe zone มันค่อนข้างยากนะคะ การที่จะก้าวข้าม safe zone สิ่งที่คุณรู้สึกว่ามัน มันมั่นคง หรือสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามัน มันดีแล้วอ่ะ เออ แต่จริงๆถ้าคุณก้าวข้ามออกมาหรือทำบางสิ่งบางอย่างที่เปลี่ยนไปแปลกไปก็จะดีนะคะ อืม คุณจริงๆคุณมีความคิดแหละ แต่แบบบางครั้งบางอย่างอาจจะต้อง เอ่อ รอโอกาสรอเวลาก็เป็นไปได้ แต่จริงๆแล้วมันมีไพ่ออกแนวลักษณะว่าเกณฑ์ศึกษาต่อมาก็ดีนะคะ การเดินทางโดดเด่นอะ แต่คุณยังตัดสินใจไม่ได้ก็เป็นไปได้นะในบางคนน่ะ อืม ไพ่ท่านว่าออกมานะคะ เออ อืม ประมาณนี้นะคะ อ่ะ ใครรองานอยู่นะคะ จริงๆมีเกณฑ์ได้งานนะคะ แต่ขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณจะเอาหรือเปล่านะคะ มีเกณฑ์ที่จะมีผู้ใหญ่ เอ่ ให้งานหรือมีเกณฑ์ที่แบบเออมีคนถูกใจในความสามารถของคุณหรือชวนไปทำงานก็เป็นไปได้นะเหมือนมีโอกาสเข้ามานะคะการเดินทางโดดเด่นแต่มันก็อีกนั่นแหละมันอยู่ในปักแรกมันอยู่ในช่วงของการตัดสินใจอ่ะบางครั้งบางคนนะคะก็อาจจะแบบอืมเอาไงดีไปไม่ไป หรือในบางคนในใครหลายๆคนมันก็มีประเด็นออกแนวลักษณะว่า อยากไปก็ไปไม่ได้หรือ เอ่อ มีทางไปแต่ไม่ไปอ่ะอืมก็ลองดูนะว่าคุณอยู่ในโซนไหนอืม แต่มีแต่ออกแนวว่าถ้าคุณได้เรียนรู้บางสิ่งบางอย่างใหม่ๆ หรือ ออกเดินทางออกมาจาก safe zone อ่ะมันจะมีโอกาส ที่แบบดีๆอ่ะอืมอ่ะประมาณนี้นะคะก็ลองดูเพราะว่า ไพ่ออกแนวอยู่ในช่วงตัดสินใจแล้วก็ย้อนแย้งนะ ว่าจะเอายังไงดีไปไม่ไปอะไรประมาณเนี้ย อ่ะ ตอบได้แค่นี้นะคะไพ่ออกมาแค่นี้แม่หมอก็อ่านแค่นี้นะคะทีนี้เรามาดูกันการเงินการเงินจะเป็นอย่างไรนะคะไพ่ใบแรกนะคะพระเทวฤาษีอืมไปได้แล้วนะไพ่พระเทวฤาษีขึ้นมาตอกย้ำไพ่พระพรหมฤาษีเกี่ยวกับการเดินทางการต่างประเทศการศึกษาที่ระดับที่สูงขึ้นการออกเดินทางนะคะเออคุณไม่ต้องกลัวนะคุณมีคนสนับสนุนนะคะทั้งเรื่องการเงินอ่ะอืมไพ่ใบที่สองอะความสับสนมาอีกแล้วเออความกดดันความสับสนความไม่แน่ใจหรือว่าอาจจะมีผู้ใหญ่กดดันคุณก็เป็นได้ด้วยนะคะ อ่ะขอไพ่อีกใบหนึ่งนะคะไพ่ใบที่สามนะคะ ราชสีห์ เอ่ออยากประสบความสำเร็จก็ต้องเสี่ยงนะคะอืมอ่ะไพ่ใบสุดท้ายความสุขความสมหวังนะคะ เอาจริงๆจะมีสถานการณ์บางอย่างนะคะ เอ่อ คือ จะมีสถานการณ์บางอย่างอะที่จะดึงคุณไปอืมเดี๋ยวจะได้ไปนะคะมีเกณฑ์ที่คุณออกแนวรู้สึกมีความวิตกกังวลกับการใช้เงินหรือมีความวิตกกังวลคุ้นคิดกับชีวิตนะคะอืมเดี๋ยวจะมีสถานการณ์บางอย่างถ้ามีโอกาสหรือมีสถานการณ์บางอย่างเกิดขึ้นให้คุณคว้าเอาไว้มันเป็นการเสี่ยงที่ดีมันคือการที่ออกมาจาก ความกดดันหรือ safe zone แล้วคุณจะประสบความสำเร็จจะยืนสง่าอย่างราชสีห์นะคะเพราะฉะนั้นคว้าโอกาสนี้ไว้นะชาวราศีมีนนะคะเอาไม่ใช่สับ <laughs> แล้วหมอเอาไพ่ผิดนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูความรักนะคะ ขอให้ไพ่ออกมาแม่นยำนะคะความรักจะเป็นอย่างไร ขอสามใบนะคะไพ่ใบแรก ความรักเทพเสา ไพ่ใบที่สองนะคะพระนางเบญจกัลยาณี ไพ่ใบที่สามโอ้พญาราชสีห์ เข้ามาตอกย้ำถึงความวิตกกังวลเนาะ อ่า แล้วก็ไพ่ใต้สำรับไก่ทองปราบชาละวันนะคะ ช่วงนี้ระมัดระวังเนาะ การทะเลาะวิวาท การไม่เข้าใจกันนะคะ สำหรับคนที่มีคู่นะคะ มีความ เอ่อ คุณคิดวิตกกังวล เครียดปัญหาหรืออุปสรรคนะคะ วิตกกังวลเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ ในใครหลายๆคนเนาะ คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ก็ เอ่อ ใจเย็นๆนะคะ มีไพ่ พระนางเบญจกัลยาณีเข้ามาด้วยนะคะ ขอให้คุณยึดมั่นถือมั่นนะคะ จริงๆแล้วอยู่ด้วยกันเนี่ย มันจะมีบุญหนุนนำ แต่ช่วงนี้อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกกังวลหรือมีปัญหาเข้ามา ให้คุณต้อง เอ่อ เอ่อ ให้คุณต้องพิสูจน์ความรักก็เป็นไปได้นะคะ ก็ ใช้สตินะคะ ในการ กับความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ คนโสดเนี่ยจริงๆอยากจะเป็นโสดต่อไปนะคะ อืม เดี๋ยวจะมี สถานการณ์บางอย่างที่นำมาซึ่งมีคนเข้ามานะคะ แต่ว่าดูแล้วเนี่ย เอ่อ เป็นโสดจะดีกว่านะคะ เพราะว่าไพ่ใต้สำรับไก่ทองปราบชาละวัน ไพ่ใบแรกมาก็เข้ามาแล้วทำให้รู้สึกเหนื่อย รู้สึกหนักใจ รู้สึกมีปัญหา ก็ช่วงนี้พระนางเบญจกัลยาณีนะคะ คนโสดอาจจะอยากเป็นโสดนะคะ ในช่วงนี้ อืม เป็นโสดแล้วจะดีนะคะ ในช่วงนี้ก็ จะได้ไม่ต้องวิตกกังวลนะคะ จะได้อยู่ดีกินดีมีความสุขนะคะ อืม <laughs> อยู่กับครอบครัวก็ดีนะคะ สำหรับคนโสด อ่ะ ทีนี้เรามาดูกัน ช่วงเดือนมิถุนายนปักแรกนะคะ การงานการเงินความรักไปแล้ว ขอไพ่สามใบนะคะ ไพ่พรหมญาณอยากบอกอะไร จะอวยพรอะไรหรือจะแนะนำอะไรนะคะ ขอไพ่สามใบนะคะ ขอไพ่สามใบ ไพ่พรหมญาณอยากบอกอะไรอีกนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ สามใบ ไพ่ใบแรกนะคะ พระแม่อุมานะคะ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะวิตกกังวลในเรื่องใดอยู่นะคะ คุณจะเอาอยู่นะคะ ไม่ต้องกลัวนะ คุณมี คุณเป็นคนเก่งอยู่แล้ว มีสติมีปัญญานะคะ ประมาณนี้เลย คุณเอาอยู่นะคะ ก็ปล่อยวางนะคะ ไพ่ใบที่สอง พระแม่ลักษมีนะคะ โชคลาภเงินทองเสน่ห์นะคะ ช่วงนี้ก็เปลี่ยน mindset นะคะ ทำจิตใจให้สบายนะคะ คิดดีทำดีแล้วจะจะถึงแล้วจะเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ขอโทษด้วย แล้วจะเจอสิ่งดีๆนะคะ อืม ช่วงนี้ก็ รักตัวเองก็ดีนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ พระศิวะนะคะ ทุกอย่างจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบปุบปับฉับไวนะคะ อืม ปรับ ปรับอารมณ์นะคะ หมั่นนั่งสมาธิแล้วจะดีนะคะ อารมณ์จะขึ้นขึ้นลงลงมาก ส-สวิงเหวี่ยงมาก ปรับอารมณ์ของคุณให้ดีแล้วทุกอย่างคุณจะเอาอยู่นะคะ การเงินไม่ต้องห่วงเลย เดี๋ยวจะมี เงินเข้ามานะคะอืมไพ่ใบใต้สำรับนะคะ เกี่ยวกับความสับสนไม่มั่นใจไม่แน่ใจนะคะ ขอให้คุณตัดสินใจให้เด็ดขาดนะคะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ และนี่คือดวงปักษ์แรกเดือนมิถุนายนก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ ฝากติดตามกันด้วยแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ